สวัสดีนะเพื่อนอยู่กับผม DoveZ P2E นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Moonlight Sculptor นะครับผมเป็นเกมใหม่เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้จะมาบอกว่า 1 วันเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเติมเนี่ยเติมอะไรเพื่อให้เราได้เล่นง่ายมาก แล้วก็ซื้อของอะไรบ้างนะครับ โดยรูปแบบตัวเกมแล้วมันก็เป็นเกม MMO RPG ปกตินะครับ มันจะออกแนวคล้ายๆกับเกมเมียเอ็มหน่อยๆด้วยนะครับ ไม่คล้ายหรอกก็ในเรื่องของกาชาเนี่ยถือว่าใช่เลยนะครับ เพราะว่า ตัวเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ มันก็จะมีสีนะ มีสีขาวสีเขียว สีฟ้า สีทอง สีม่วงอะไรเงี้ย แล้ววิธีการรวมก็คือใช้ 4 ตัวที่เรามีแล้วเนี่ย แล้วมันได้ซ้ำมาเนี่ย4ตัวเนี่ยเอามารวมกันนะครับ เพื่อจะมีโอกาสสุ่มออกมาได้เป็น ขั้นที่สูงกว่าตัวเดิมนะครับ เหมือนเช่นกันครับกาชาเนี่ยอวตารของเกมนี้ก็คืออาวุธครับ ตัวอาวุธเนี่ย มันก็จะมี อาวุธที่เราใส่แล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่า skin ของอาวุธเหมือน costume อาวุธอ่ะแต่ costume เนี่ยจะบวกเรื่องของ Attack Speed แล้วก็ค่าพลังโจมตีต่างๆนะครับ ยิ่งระดับสูงก็จะบวกเยอะเริ่มจากขาวเลย 30% เขียว 50 ฟ้า 70 แต่ถ้าเกิดเป็นม่วงเนี่ย 100%นะครับ ทอง 150 แล้วก็สีแดงเนี่ยคือ 200%ไปเลยนะฮะอันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะออกง่ายนะ โอเค วันหนึ่งครับ เราต้องทำอะไรบ้าง ที่แน่คือลงดันครับผม มันจะมีดันที่เป็นเวลานะครับ ดันแรกเป็น Crimson นะครับ ดันไฟ ดันนี้ก็จะได้พวก EXP แล้วก็แร่นะครับ พวกนี้เอาไปขายได้นะ มีราคานะครับ แร่พวกนี้ นะฮะ1ชั่วโมงเขาให้ลงได้วัน1ชั่วโมงนะรีตี 5นะครับ ดันที่2ครับผมเป็นไอซ์นะครับ เป็นดันน้ำแข็งนะ ดันนี้จะได้พวกใบตีบวกนะครับ แล้วก็แร่ด้วยนะ แร่นี้ผมได้มาชิ้นหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเนี่ยตอนนี้ นะครับ เอาไปขายได้นะ แล้วก็ได้เรื่องของ drop ในการทรายที่จะเอามาปลดล็อกเวลาเพิ่มด้วยนะครับ ส่วนดันที่3นะฮะ อันนี้เป็น 8 ชั่วโมงต่อ 1 อาทิตย์นะฮะ ดันนี้ก็จะได้พวก อุปกรณ์ที่จะเอามา craft ของต่างๆ เกมนี้มีระบบเรื่องของตัวรองด้วยนะ เล่นตัวรองเนี่ยเงินนะครับ แล้วก็เพชรตรงนี้มันจะเชื่อมกัน แล้วก็รวมถึง codex นะครับ แล้วก็อาวุธที่เป็น skin นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเชื่อมกันเลย เอาไปเล่นนะครับ มันจะได้พวกปลดล็อก codex มา พวกอุปกรณ์ที่เวลต่ำๆมอนเวลต่ำๆเนี่ยครับ เราก็จะมีโอกาสได้นะครับ เหมือนกันครับ อันนี้คือคอลเลกชันนะครับ เราก็ใส่ของมันก็บอก stat นะทำไปเรื่อยค่อยๆทำไปนะฮะมีเรื่องของ raid boss ด้วยนะ อันเนี้ยมันจะเกิด อีก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ย น่าจะมีตัวนี้ไม่รู้เกิดทุกกี่ชั่วโมงนะ ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ boss map ครับ ตัวนี้บอส chapter แรกเนี่ย มันจะเกิดทุก 1 ชั่วโมงครับ เราก็ไปตีได้ เกมนี้เนี่ยคือคนที่last boss คนสุดท้ายถึงจะได้ ของไปนะครับ ไม่ใช่คนที่ทำ damage เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำตัวมาเนี่ย แล้วโดน last damage ด้วยคนที่ไม่ได้ทำตัวมาเนี่ยก็น่าจะหัวร้อนอยู่ครับ ส่วน chapter ที่2นะครับ ตัวนี้จะเกิดทุก 2 ชั่วโมงนะครับ แต่ละตัวเห็นไหมตัวนี้ใกล้เกิดแล้วนะครับ ส่วนบอส dungeon ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตลาดกลางของเกมนี้ถือว่าเปิดกว้างมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นสายฟรีนะ ถ้าเราไม่ได้เติมเนี่ย เราสามารถมาเล่นแล้วก็หาของไปขายได้นะครับ ผมก็ได้ขายของไปแล้ว 2 ชิ้นเห็นไหมได้มา 240 แล้วก็ 33 นะอันนี้เอาไว้ทำของนะครับ ถ้าเกิด drop มาเนี่ยขายได้แน่นอนครับ ในเกมเนี่ยมันมีทั้งเป็นแพ็คที่เติมเงินนะครับ แล้วก็เป็นแพ็คที่ใช้เพชรในเกมซื้อนะครับ อย่างเช่น พวกนี้เห็นไหมฮะ มันใช้ เพชรในเกมซื้อเห็นไหม แพ็ค starter เนี่ยใช้เพชรในเกมซื้อได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มมานะครับ จนมี1,200นะครับ มาเปิดอันนี้ได้เนี่ย มันจะได้สุ่ม เลือกระหว่างอาวุธนะครับ หรือว่า summon นะครับ เหมือนกัน 2 อันนี้นะซื้อได้ 2 ครั้ง แพ็คแนะนำสำหรับคนที่อยากเติมแล้วเล่นสบายก็คือแพ็คแรกเลยเป็นแพ็คนี้ครับ Starter Equipment ครับ อันนี้จะได้ของบวก 7 มา แล้วก็ได้เพชรอีก 2,400 อันนี้คุ้มอยู่นะฮะ เติมประมาณ 600-700 นะครับ เติมผ่านร้าน majesticshop เลยนะครับ นี่ครับ เติมผ่านร้าน majesticshop เลย แพ็คเมื่อกี้นี่แค่ 600 เองนะฮะ ร้าน majesticshop นะครับ สะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนครับเพื่อนๆไว้ใจได้นะครับ เติมได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากโดบ Play to Earn ด้วยนะฮะ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ เป็นสปอนเซอร์กันต่อไปนะฮะ พอได้ 2,400 เพชรแล้วเอามาทำอะไร เราอาจจะมาซื้อ สองอันนี้ก็ได้นะครับ ให้ได้ ตัวของสุ่มเพิ่มหรือว่าถ้าอยากเพิ่ม CP ตัวละครครับ แนะนำให้มาซื้อตรงนี้นะครับ เป็นแพ็ค Daily ตรงนี้ครับ แล้วกดมาที่ Equipment นะ ซื้อประดับก่อนนะครับ ซื้อประดับเอามาทำตัวก่อนนะครับ พวกสาย sword นะครับ สายแท้งนะครับ สายตีใกล้ให้เลือกสีแดง สายตีไกลสีเขียว สายเวทสีฟ้าครับผม เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะมี stat บวกนะ อย่างของนักธนูใช่ไหมครับ range damage บวก 2%แล้วก็ถ้าเกิดตีบวก1เนี่ยจะได้ range ATK เพิ่มบวก1นะครับ บวก 4 จะได้ crit rate นะฮะ บวก 5 ได้ crit damage บวก 6 ได้ skill cooldown บวก 7 แต่ต้องบอกก่อนว่าประดับชิ้นนี้มีโอกาสแตกตั้งแต่เลเวล2เลย ตั้งแต่บวก 2 เลยนะครับ แล้วก็บวกเสร็จเนี่ย ถ้าแตกนี่คือหายไปเลยนะครับ หายวับไปกับตานะ เพราะฉะนั้นจะตีบวกต้องคิดดีๆนะครับ มันก็ใส่ไปเลย 4 ชิ้นนะ ตัวผมเนี่ยก็ตีแตกไปแล้วหลายครั้งไออันเนี้ยแตกประมาณ 5 ครั้งกว่าจะได้ บวก4นะครับ กว่าจะได้บวก 4 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีงบอันเนี้ยผมก็แนะนำว่าให้ตีแค่บวก 1 พอนะครับ มันจะบวก CP ของเราได้เยอะมากทำให้เราเลเวลได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้นะ นี่ผมเติมแพ็ค starter จะได้ของบวก 7 มาทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับ ส่วนประดับนี้ไม่ได้ตาม quest นะครับ แค่นั้นนะครับ หลักๆนะ เติมแพ็คนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกแพ็คหนึ่งครับ เป็นแพ็ค Membership นะ ที่คุ้มนะฮะ แพ็ค Membership เนี่ย อยู่ตรงนี้ อยู่ในหน้านี้ครับ แพ็คนี้เห็นไหมแพ็ค Daily Perk เนี่ย แพ็ค Membership นะฮะ ถ้าเราซื้อแพ็ค Membership เนี่ย เราจะได้นะครับ เพชร 200 ทุกวันนะครับผม เห็นไหม Daily Reward 31 วันนะครับ เห็นไหมมันจะได้เพชร 200 ทุกวันนะฮะ อันเนี้ยคุ้มอยู่ แต่ครั้งแรกที่ซื้อเนี่ยมันจะได้ 800 นะครับ คุ้ม อันเนี้ยได้ทุกวัน 200 มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีเพชรไว้ทำตัวทุกวันทุกวันทุกวันสะสมไว้นะครับ โอเคนะฮะ ส่วนใครจะเปิด เอาเพชรเนี่ยมาเปิดอาวุธหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้ ผมแนะนำว่าให้เปิดสัตว์เลี้ยงก่อน หลักๆก็เดินตาม quest หลักนะครับ แล้วก็ทำ quest ลงดันให้หมดนะครับ แล้วก็ไอ้ดันเนี่ยตัวรองเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยมันจะไม่ใช่เวลาเดียวกันนะ สามารถเล่นตัวรองนะครับ แล้วก็ถอดของทั้งตัวเนี่ย ถอดของทั้งตัวเราเลยเนี่ยไปใส่ไว้ในคลังนะครับ ในเมือง แล้วก็เอาตัวเด็กอะเดินไปในคลังแล้วดึงออกของออกมาใส่ มันก็จะไปฟาร์มหาของเหมือนเราได้นะครับ ฟาร์มหาของเหมือนเนี่ยช่วยกันฟาร์มหาของขายของมาเนี่ยเงินก็รวมกันนะครับ เงินรวมกันเลย มันก็จะทำให้ตัวหลักเราไปได้ไกลขึ้นครับสำหรับคนที่เล่นสายฟรีแล้วรู้สึกว่าตัวหลักมันไปไม่ไหวแล้วเนี่ย ให้ไปเล่นตัวรองเพื่อหาของเพิ่มนะครับ แล้วก็อย่าลืมล่าบอสครับ ล่าบอสด้วยถ้ามีโอกาสไปล่าบอสแล้วก็หาจังหวะลาดบอสให้ได้ ก็จะมีโอกาสได้ของที่จะเอามาขายเหมือนกันนะครับผมเกมนี้สามารถ earn ได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น NFT เต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งในเพจเนี่ยมันมีคนขายนะครับ 1,000 เพชรนะครับ 1,000 เพชรนะครับ เท่ากับ 200 บาท 10,000 เพชรเท่ากับ 2,000 เพื่อนๆก็ไปหาของมาขายเป็นเพชรเนี่ยหรือว่าปีกผีเสื้อในเกมเนี่ย ขายไปเรื่อยเห็นไหมมีคนขายเยอะแยะเลย เราขายแล้วก็ทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ต้องใช้ความขยันหน่อยหาของมาขายเรื่อยๆ ถ้าได้เนี่ยก็สะสมไปเยอะๆก็เอามาขายเป็นเงินจริงได้นะครับ ก็ใครต้องการซื้อเราก็ไปคุยกับเขาดีลกับเขานะครับ แล้วก็ให้เขามาตั้งของแล้วเราก็ดึงนะครับของของเขามาแค่นั้นเองนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับสำหรับเกม Moonlight Sculptor จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Dope Play to Earn ด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกมที่สร้างรายได้ให้กับเราได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม NFT ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ